นิด้าโพลที่เปิดผลสำรวจคะแนนนิยมของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่เปิดกันมาเมื่อวานนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายฮือฮานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรที่เพิ่งดำรงตำแหน่งนายกได้ไม่กี่สัปดาห์นั้นคะแนนขึ้นนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับมีหลายเรื่องที่น่าจะวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนโยบายส่วนไหนที่โดนใจประชาชนหรือว่าจริงๆแล้วยังมีคู่เทียบที่ไม่ได้เหมาะสมต่อการเทียบกับคุณแพทองธารเท่านั้นเองนะครับเมื่อวานนี้หลังจากที่รับทราบผลนะทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ส่งข้อความผ่านว่าที่โฆษกรัฐบาลอย่างคุณจิรายุห่วงทรัพย์ว่าตัวท่านเองเนี่ยถือว่าโพลครั้งนี้ก็เป็นกำลังใจในการทำงานและย้ำว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงแค่เริ่มต้นเท่านั้นฮะในการพิสูจน์ตัวเองผลโพลดีขึ้นแล้วก็จริงครับแต่เป็นแค่ตัวชี้วัดอย่างหนึ่งเท่านั้นรัฐบาลจะยังต้องมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อขับเคลื่อนนโยบายแต่มันก็สะท้อนอย่างหนึ่งว่าประชาชนยอมรับการทำงานของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ถ้าเราไปดูผลโพลกันอย่างชัดเจนนะครับบุคคลที่ประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกในวันนี้เนี่ยคุณแพทองธารมาเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันอันดับสองเนี่ยไม่มีใครเลยนะฮะเพราะเขายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คุณพีรพันธ์ แปดจุดหกห้า คุณหญิงสุดารัตน์ยังติดอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ นะครับเขาเลยน่าสนใจในกลุ่มที่สองฮะที่เป็นกลุ่มที่ยังไม่เลือกใครว่าถ้ามีคนที่เหมาะสมและพร้อมเทคะแนนให้คนนั้นก็อาจจะทิ้งขาดหรือนำโด่งได้เลยทีเดียวแต่พรรคการเมืองเนี่ยแม้นายกแพทองธารมาเป็นที่หนึ่งแต่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่ที่หนึ่งนะครับยังคงตามหลังพรรคประชาชนอยู่นะฮะพรรคประชาชนได้ สามสิบสี่จุดสองห้า แต่พรรคเพื่อไทยได้ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ตามมาด้วยการหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้พรรครวมไทยสร้างชาติ เก้าเปอร์เซ็นต์ และประชาธิปัตย์ก็ติดอยู่ที่ สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พอผลคะแนนอย่างนี้ออกมาเชื่อได้เลยฮะคนของพรรคเพื่อไทยก็ดีใจกันมากนะครับอย่างคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปอธิบายว่าที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ที่หนึ่งเพราะท่านมีความเป็นผู้นำมีความพยายามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนประชาชนส่วนทางคุณณัฐพงษ์เนี่ยได้เพราะเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดมีทัศนคติที่ดี ความนิยมทางพรรคการเมืองพรรคประชาชนมาเป็นอันดับหนึ่งตามมาติดๆกับพรรคเพื่อไทยแล้วบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะ ผลโพลเนี่ยพุ่งกระฉูดทีเดียว
อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเท่านั้นครับ ความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีคนนี้พุ่งกระฉูดเลยครับพุ่งกระฉูดเพราะการมีผู้ลักษณะเป็นผู้นำและ เอาจริงเอาจังในการทำงานครับปัญหาของพี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ไปถึงมือของผู้เปราะบางและผู้พิการแล้วส่วนอื่นๆก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามนโยบายของรัฐบาล
แต่กรณีของผลนิด้าโพลก็มีหลายฝ่ายมองนะครับว่าที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ที่หนึ่งเป็นเพราะบารมีของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกหรือไม่วันนี้คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลออกมาปฏิเสธเลยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะตัวของคุณแพทองธารครับที่มาเป็นนายกและมีแต่เรื่องที่บวกขึ้นมาหุ้นก็ขึ้นท่านก็ลงดูช่วยน้ำท่วมประชาชนอย่างหนักได้รับความชื่นชมในเรื่องของเงินหมื่นล็อตแรกที่ออกมาคนก็เฮกันทั้งประเทศมีความสุขเดี๋ยวเฟสสองออกมาก็จะยิ่งดีกว่านี้ขณะเดียวกันมันไม่ใช่เพราะบารมีของคุณทักษิณท่านมาให้คำแนะนำลูกสาวเท่านั้น
ไม่ใช่บารมีท่านทักษิณหรอกครับลูกสาวท่านทำงานได้อย่างเต็มที่ความสามารถผมเชื่อว่า คุณพ่อก็คงให้คำแนะนำเป็นเรื่องปกติซึ่งเราห้ามไม่ได้หรอกนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องบวกขึ้นกับประเทศชาติ
มีคนออกมาวิเคราะห์ผลโพลนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น commentator การเมืองชื่อดังไปแล้วคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกว่าอยากจะวิเคราะห์การที่คะแนนของคุณแพทองธารโดดเด่นขึ้นมาเพราะความเป็นนายกส่วนหนึ่งด้วยแต่ส่วนสำคัญคือไม่มีตัวบุคคลโดดเด่นเพียงพอที่จะเทียบเคียงกับคุณแพทองธารได้ คุณณัฐพงษ์จากพรรคประชาชนก็เป็นคนใหม่ยังไม่มีบทบาทโดดเด่นและภาพลักษณ์ยังไม่เป็นที่นิยมของประชาชนถ้าเปรียบเทียบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ดูได้จากผลสำรวจที่ผ่านมาแต่ในส่วนของพรรคการเมืองนั้นเนี่ยพรรคประชาชนยังมีคะแนนนิยมนำพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นพรรคที่สืบทอดอุดมการณ์มาจากก้าวไกลไม่เปลี่ยนแปลงทำให้คะแนนนิยมก็ยังไม่เปลี่ยนด้วยเช่นกันสิ่งที่พรรคประชาชนจะต้องพิจารณาและปรับปรุงคือบทบาทของหัวหน้าพรรคคนใหม่ต้องเป็นที่ยอมรับและเป็นที่นิยมของประชาชนและบทบาททางการเมืองก็ต้องโดดเด่นกว่านี้ด้วยนะครับ พูดถึงรัฐบาลและคะแนนนิยมของคุณแพทองธารอยากชวนคุณผู้ชมดูแบบนี้นะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่คุณแพทองธารมีผลโพลนำมาเป็นที่หนึ่งถ้าเราย้อนกลับไปก่อนการเลือกตั้งครั้งล่าสุดจะเห็นว่าช่วงแรกๆคะแนนนิยมของคุณแพทองธารมาเป็นที่หนึ่งโดยตลอดนะครับอย่างเช่นผลสำรวจของนิด้าโพลเจ้าเดียวกันเนี่ยศึกเลือกตั้งหกหกครั้งที่หนึ่งคุณแพทองธารนำมาถึง แปดสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขณะที่คุณพิธาตอนนั้นได้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน้อยกว่าคุณณัฐพงษ์ตอนนี้อีกนะครับขณะเดียวกันพอศึกเลือกตั้งครั้งที่สองเขาสำรวจกันคุณอุ๊งอิ๊งลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แต่พอครั้งที่สามเนี่ยกลายเป็นว่าคุณพิธากลับมานำเลยนะครับ แล้วสุดท้ายพอเราไปดูเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าพรรคเพื่อไทยก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งใหญ่แบบหักปากกาเซียนเหตุผลส่วนหนึ่งเพราะแสดงเจตจำนงและอุดมการณ์ทางการเมืองได้ไม่ชัดเจนหนักแน่นเท่ากับพรรคคู่แข่งในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อโค้งสุดท้ายนี่จึงเป็นการบ้านใหญ่สำหรับคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยด้วยว่านอกจากตอนนี้มีการแจกเงินหมื่นตามสัญญาแล้วแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบท่านก็เอาจริงเอาจังนะครับลงพื้นที่แบบรวดเร็วผลงานเชิงรูปธรรมอื่นๆในการแก้ไขปากท้องความเป็นอยู่เนี่ยมีมาแล้วแต่จะตามมาอีกแค่ไหน แต่สิ่งที่จะต้องคิดคือการแก้ปัญหาโครงสร้างทางการเมืองเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่มากสำหรับพรรคเพื่อไทยที่ทุกคนคาดหวังถ้าคุณแพทองธารและเพื่อไทยยังไม่มีอะไรชัดเจนหนักแน่นในเรื่องการแก้ปัญหาทางการเมืองการเลือกตั้งหนต่อไปก็ยังเป็นงานหนักสำหรับพรรคเพื่อไทยอยู่ดีนะครับ ขณะเดียวกันเราไปดูอีกฟากหนึ่งหน่อยนะครับทางพรรคประชาชนวันนี้เดินทางขนทัพกันมาที่เครือเนชั่นของเรานะครับมาบอกเล่าถึงภารกิจต่อจากนี้ของพรรคประชาชนช่วงหนึ่งหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผลโพลที่เกิดขึ้นโดยบอกนะครับว่าคะแนนนิยมของตนที่ตามหลังคุณแพทองธารนั้นเนี่ยไม่ได้รู้สึกหวั่นใจอะไรแต่เป็นการจะเก็บเสียงสะท้อนเพื่อนำมาปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นครับ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อคะแนนความนิยมเองก็ตามหรือว่าผลการเลือกตั้งเองก็ตามเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมาก อย่างเช่นในเรื่องของเป็นสนามการเลือกตั้งซ่อมก็ตามนะครับหรือเรื่องของการเหตุการณ์ที่เกิดการยุบพรรคมาก็ตามนะครับหลายๆปัจจัยเนี่ยผมว่ามันเป็นองค์ประกอบหมด ทีนี้เราเองก็คงไม่ได้ลงไปโทษ หรือออกไปบอกว่ามันเป็นเพราะปัจจัยนั้นปัจจัยนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือยอมรับผลที่ออกมาแล้วก็เดิน
ส่วนที่คนมองกันว่าคะแนนนิยมของคุณแพทองธารที่ดีขึ้นมาจากการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางคุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าจริงๆสิ่งที่รัฐบาลทำได้ดีก็จะส่งผลต่อตัวรัฐบาลเองอยู่แล้วแต่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะตรวจสอบงบประมาณและนโยบายนโยบายที่ท่านวันเล็ตคุณเท้งบอกก่อนหน้านี้คุณสิริกัญญานำเสนอไปแล้วนะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นเงินสดมาให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยมาเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราก็มองว่าการแจกเงินแจกไปแล้วควรนำไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระยะยาวด้วยนี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนมองนะครับหลังจากนี้ฮะเดี๋ยวเขาจะมีแคมเปญโอ้โหชื่อเท่นะครับชื่อว่าเท้งทั่วไทยตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปเลยพบปะประชาชนทั่วประเทศนำร่องไปแล้วเมื่อวานที่เขตบางแคเป็นเขตที่เคยลงสมัครเลือกตั้งกทมหลังจากเดินทางกลับจากต่างประเทศประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวจะไปภูเก็ตต่อจนถึงสิ้นปีจะไปให้ครบทุกภูมิภาคตั้งเป้ายี่สิบจังหวัดแล้วบอกว่าสองปีต่อจากนี้เราจะเข้าถึงประชาชนมากขึ้นรักษากลุ่มเดิมเพิ่มเติมกลุ่มใหม่ตั้งเป้าเบื้องต้นนะฮะเลือกตั้งเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบที่นั่งครับ
เรื่องของทำยังไงให้ voter เดิมนะครับที่ไม่เคย โหวตให้กับพรรคประชาชนมาก่อนอย่างเช่นก้าวไกลหรืออนาคตใหม่มาก่อนเนี่ยทำให้เขามาโหวตให้เรามากขึ้นนะครับผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือช่วงเวลาที่เราสามารถเข้าไปอาศัยการทำงานในพื้นที่นะเพื่อทำยังไงให้ครั้งหน้าเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับความนิยมนะครับเกินครึ่งหนึ่งถ้าดูตามคะแนนบัญชีรายชื่อเนี่ยผมคิดว่าสักยี่สิบล้านเสียงนะครับจะนำมาซึ่งบัญชีรายชื่อประมาณห้าสิบที่นั่ง นะครับถ้าเป้าหมายเราคือสองร้อยเจ็ดสิบถอดลงมาก็คือสองร้อยยี่สิบเขตที่เราต้องหาให้ได้สองร้อยยี่สิบเขตก็คือส่วนต่างจากปัจจุบันนะครับจากหนึ่งร้อยสิบสองเขตเนี่ยก็แปลว่าอีกร้อยกว่าเขตที่เราต้องหาเพิ่มนะครับโจทย์ต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำงานในพื้นที่มากขึ้นและมันปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะหวังพึ่งจากเฉพาะฐานคะแนนเสียงเดิมของอดีตพรรคก้าวไกลไม่ได้ยังไงเราต้องขยายฐานคะแนนความนิยม
ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับสำหรับผลโพลเดี๋ยวติดตามในไตรมาสอื่นต่อไป